ชีวิตเนี้ยคุณต้องสู้อยู่ดี ไม่สู้เพื่อไปสู่ความรวย ก็ต้องสู้เพื่อความอยู่รอด สู้มีหลายอย่างยังไงยังไงคุณต้องสู้อยู่ดี สู้เพื่อความร่ำรวย สู้เพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นไปจุดอีกจุดหนึ่งที่น้อยคนนักที่จะได้ไป สู้ที่สองคือดิ้นรนกับความจน สู้เพื่ออะไร สู้เพื่อข้าว สู้เพื่อค่าหอพัก สู้เพื่อค่าผ่อนรถอะไรต่างๆนานาคือทุกคนเกิดมาแม่งสู้หมดนะครับ จะสู้มากสู้น้อย มันต้องสู้เกินกว่ารายจ่ายที่เสียไป นึกออกไหม คือสมมติคุณมีภาระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม คุณก็สู้ให้มากกว่านั้นนะคุณก็จะทำยังไงก็ได้ให้เงินมันมากกว่านั้นนะอันนี้ผมบอกไม่ได้หรอกว่าทำยังไงนะ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการหรือ implementation หรือว่าการปฏิบัติของคนว่าสุดท้ายแล้วคุณจะสู้เพื่ออะไร เพื่อเอาชนะ เอาชนะสิ่งที่เรียกว่าค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้านหรือค่าใช้จ่ายประจำวันจีพาถะอะไรต่างๆนานาถ้าคุณเอาชนะได้ที่เหลือคุณกำไร แน่นอนทุกคนมีภาระเยอะ ภาระน้อย บางคนเกิดมาไม่มีภาระอันนี้ก็โชคดี บางคนเกิดมามีภาระเยอะต้องส่งนู่นส่งนี่อันนั้นก็โชคร้าย คนเราต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน อันนี้เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ต้นทุนดีมันก็ดี มันไม่มีใครเถียงแล้วว่าต้นทุนดีกว่าต้องไปได้ไกลกว่ามันไม่เถียง แต่ต้นทุนไม่ดีก็แค่ปรับปรุง แล้วก็ทำให้มันดี ผมเองอาจจะพูดง่ายนะ แต่ว่าจริงๆแล้วในส่วนของทำทำ